นิทานปรัชญาจีน กระจกแห่งคุณธรรมของเหมยหลิง ความงามที่เป็นดั่งพรและคำสาป ในเมืองต้าถงอันมั่งคั่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าเหมยหลิง ชื่อของนางแปลว่า ความงามแห่งหยก และมันก็สอดคล้องกับรูปลักษณ์ของนางอย่างสมบูรณ์ เหมยหลิงมีใบหน้าที่งด
งามดุจภาพวาด
ผิวพรรณผุดผ่อง ราวกับหิมะแรก และกิริยาท่าทางที่อ่อนช้อย ราวกับกิ่งหลิวต้องลม นางเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทุกคน และเป็นที่อิจฉาของสตรีทั้งเมือง เหมยหลิงตระหนักในพลังของความงามนั้น นางเชื่อมั่นว่า ความงามของนางคือตั๋วทองคำที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขสบายและความสำเร็จโดยไม่ต้องพยายาม นางใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลเรือนราง การเลือกสรรเสื้อผ้า และการชื่นชมเงาของตนเองในกระจกทองเหลืองที่สละสลาอย่างประณีต นางมีความฝันที่จะได้แต่งงานกับกงจื่อหลง บุตรชายของเสนาบดีใหญ่ผู้ร่ำรวยที่สุดในเมือง ซึ่งเป็นชายหนุ่มรูปงามและมีอำนาจ นางมีเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวคือ ซูหยวน ซูหยวนเป็นหญิงสาวที่หน้าตาธรรมดา รูปลักษณ์ไม่เป็นที่สะดุดตา แต่มีจิตใจที่อ่อนโยนและมีปัญญาเฉลียวฉลาด ซูหยวนไม่ได้สนใจเรื่องความงามภายนอก แต่มุ่งเน้นไปที่การศึกษาตำรา การช่วยเหลือผู้คน และการทำความดีเล็กๆน้อยๆ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน วันหนึ่ง เหมยหลิงมองซูหยวนด้วยความสงสาร ระคมเย้ยหยันเล็กน้อย ขณะที่ซูหยวนกำลังเย็บเสื้อผ้าเก่า เพื่อนำไปบริจาค ซูหยวน เพื่อนรักของข้า เหมยหลิงกล่าวพลางหัวเราะ เจ้ามัวแต่ทำงานน่าเบื่อเหล่านี้จนไม่ได้ดูแลตัวเองเลย ดูสิ ใบหน้าเจ้าหม่นหมอง มือก็หยาบกร้าน หน้าตาดีอยู่กับเราครึ่งชาติ มันคือสมบัติที่ต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ส่วนความดีที่เจ้าทำนั้น ใครเล่าจะเห็นและนำมาซึ่งความมั่งคั่งให้เจ้าได้ ซูหยวนเงยหน้าขึ้นจากงานเย็บผ้า นางตอบด้วยรอยยิ้มที่สงบ เหมยหลิง ความงามของดอกโบตันนั้นเย้ายวนชวนมอง แต่จะอยู่ได้เพียงชั่วฤดูเดียว ส่วนความดีที่ข้าทำนั้น แม้จะไม่มีใครเห็น แต่ดวงใจของข้าเห็น และนั่นคือความมั่งคั่งที่ยั่งยืนกว่า เหมยหลิงส่ายหน้าด้วยความไม่เข้าใจ นางยังคงเชื่อมั่นในอำนาจของรูปลักษณ์ภายนอก ฤดูกาลที่ผันผ่าน ด้วยความพยายามของเหมยหลิง นางใช้เสน่ห์ของตนเอง จนสามารถได้แต่งงานกับกงจือหลงได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ นางได้เข้าสู่โลกแห่งความหรูหราที่นางใฝ่ฝัน เสื้อผ้าแพรไหม อาหารรสเลิศ และเครื่องประดับล้ำค่า แต่หลังจากช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นผ่านไป ความสัมพันธ์ของนางกับสามีก็เริ่มสั่นคลอน กงจือหลงเป็นคนผิวเผิน เขาถูกดึงดูดด้วยความงามของเหมยหลิง แต่ไม่ได้เคารพในคุณค่าภายในของนาง เมื่อความงามของเหมยหลิงเริ่มจางลงตามกาลเวลา และเมื่อมีหญิงสาวที่อ่อนวัยกว่าเข้ามาในชีวิต กงจือหลงก็เริ่มละเลยนางอย่างเปิดเผย เวลาได้ทำหน้าที่ของมันอย่างไม่ปราณี ความงามที่เคยเป็นอำนาจของเหมยหลิง เริ่มถดถอยลงตามวัย รอยเหี่ยวย่นเล็กๆที่มุมดวงตาเริ่มปรากฏขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่นางหวาดกลัวที่สุด ยิ่งนางพยายามปกปิดและรักษาความงามไว้มากเท่าไหร่ นางก็ยิ่งรู้สึกถึงความว่างเปล่าภายในมากขึ้นเท่านั้น นางเริ่มกลายเป็นภรรยาที่ขี้หงุดหงิด และไม่เป็นที่รักใคร่ของคนในบ้าน เพราะนางไม่เคยสร้างความดีใดๆ เพื่อซื้อใจผู้คน ในขณะเดียวกัน ซูหยวนก็ไม่ได้แต่งงานกับชายที่ร่ำรวย แต่เลือกที่จะแต่งงานกับอาจารย์เจิ้น ครูสอนปรัชญาผู้ยากจนแต่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม แม้จะไม่ได้มีชีวิตที่หรูหรา แต่บ้านของซูหยวนก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเคารพ ซูหยวนใช้ความรู้และความอ่อนโยนในการช่วยเหลือเพื่อนบ้าน สอนหนังสือให้เด็กๆที่ยากจน และดูแลสามีอย่างดีงาม ทำให้ซูหยวนเป็นที่รักและเคารพของคนในชุมชน วันหนึ่ง มีโรคระบาดร้ายแรงแพร่กระจายเข้าสู่เมืองต้าถง ผู้คนพากันหวาดกลัวและหนีออกจากเมือง ขุนนางใหญ่และครอบครัวก็รีบหนีเอาตัวรอด กงจือหลงทอดทิ้งเหมยหลิงไว้เบื้องหลัง เพราะกลัวการติดโรค
เหมยหลิงซึ่งคุ้นเคยแต่การถูกปรนนิบัติ ไม่รู้วิธีเอาตัวรอด นางถูกทิ้งให้อยู่ในคฤหาสน์ที่ว่างเปล่า ความงามของนางไม่สามารถรักษาความปลอดภัย หรือแม้แต่หาอาหารให้แก่นางได้เลย
การสะท้อนกลับของกระจกแห่งชีวิต ท่ามกลางความโกลาหลของโรคระบาด ซูหยวนกลับกลายเป็นดวงประทีปแห่งความหวัง นางไม่ได้หนีไปไหน แต่นางใช้ความรู้เรื่องสมุนไพรที่เรียนรู้มาในการช่วยเหลือผู้ป่วย และจัดหาอาหารให้แก่คนยากจนที่ถูกทอดทิ้ง นางไม่ได้สวยงาม แต่ความกล้าหาญและความเมตตาของนางกลับฉายแววออกมาอย่างเจิดจรัส จนผู้คนพากันชื่นชมและยกย่องความดีงามของนาง ในที่สุด เหมยหลิงที่อ่อนแรงและป่วยไข้ก็ถูกซูหยวนพบเข้า ซูหยวนไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองในคำพูดที่หยาบคายในอดีต แต่ดูแลเหมยหลิงอย่างดีที่สุดเท่าที่เพื่อนคนหนึ่งจะทำได้ เมื่อเหมยหลิงหายดีแล้ว นางมองดูเงาของตนเองในกระจกทองเหลืองเก่าๆ ที่นางนำติดตัวมา ความงามที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของนาง บัดนี้ได้จางหายไปจนเกือบหมดสิ้น สิ่งที่เหลืออยู่ คือใบหน้าที่อ่อนล้า และดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด นางมองไปยังซูหยวนที่กำลังม่วนอยู่กับการดูแลผู้อื่น ซูหยวนไม่ได้สวยงาม แต่ใบหน้าของนางส่องประกายด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นความงามที่คงทนถาวร และไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา เหมยหลิงคุกเข่าลงต่อหน้าซูหยวนด้วยความละอาย ซูหยวนเพื่อนรัก ข้าโง่เขลามาก ข้าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อดูแลเปลือกนอกที่ผุพังได้ แต่ข้ากลับละเลยแก่นแท้ที่ยั่งยืน ข้าเข้าใจแล้วว่า หน้าตาดีอยู่กับเราครึ่งชาติ มันร่วงโรยไปพร้อมกับดอกไม้ในฤดูใบไม้ร่วง แต่ความดีของเจ้า มันอยู่กับเจ้าตลอดไป มันได้ช่วยชีวิตข้าและสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้แก่เจ้า ซูหยวนประคองเหมยหลิงให้ลุกขึ้น เหมยหลิง ความงามนั้นไม่ได้ผิด แต่การยึดติดกับมันต่างหากที่เป็นภัย จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ถักทอความดีงามในใจเจ้า แทนที่จะถักทอผ้าไหมราคาแพง เพื่อปกปิดริ้วรอยบนใบหน้า เหมยหลิงตัดสินใจละทิ้งความเย่อหยิ่งและเริ่มเปลี่ยนแปลงตนเอง นางเริ่มจากการช่วยเหลือซูหยวนในการดูแลผู้ป่วย และแบ่งปันทรัพย์สินที่เหลืออยู่ให้แก่คนยากจน นางไม่ได้กลับไปแต่งหน้าหรือชื่นชมตนเองในกระจกอีกต่อไป แต่ความสุขของนางมาจากการได้เห็นรอยยิ้มของผู้คนที่ได้รับความช่วยเหลือ เมื่อโรคระบาดผ่านพ้นไป ความงามของเหมยหลิงอาจจะไม่ได้กลับคืนมา แต่ความดีของนางได้เบ่งบานและเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คน ทำให้เหมยหลิงได้รับความเคารพที่จริงใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินตราและความงามภายนอกไม่อาจซื้อได้เลย ปัญญาที่แฝงไว้คือ ชีวิตมนุษย์มีระยะเวลาจำกัด ส่วนใหญ่ใช้เวลาครึ่งแรกไปกับการสร้างเปลือกนอกที่สวยงาม เพื่อเป็นที่ยอมรับและได้มาซึ่งอำนาจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เปลือกนอกนั้นย่อมผุพัง ความดีต่างหากที่เป็นแก่นแท้ที่ไม่เคยถูกทำลายโดยกาลเวลา ผู้ที่สะสมความดีงามไว้มากพอ จะมีความงามภายในที่ส่องสว่างออกมา ในยามที่ความงามภายนอกเริ่มมืดมิด ความงามภายนอกดึงดูดสายตาคน แต่ความดีงามดึงดูดจิตวิญญาณของผู้คนให้เข้ามาหาอย่างยั่งยืน